สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมตองหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้โปรแกรมที่สามารถไปโกงเอาเพชรได้นะครับ อย่างเช่นไปโกงเอาเพชร ฟีฟาย ไปโกงเอาคูปอง ROV อย่างเนี้ย ตัวนี้แนะนำเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีแอปตัวนี้สามารถโกงได้ทุกเกมเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ถ้าพร้อมเราไปเริ่มกันเลยครับ ให้เพื่อนๆคลิกไปที่ลิงก์ของผมนะครับ กดเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม แล้วเพื่อนๆกดเข้าไปตัวที่2นะครับ แฮกเกอร์เกมนะครับ ตัวรูปกุญแจสีเขียวๆเนี่ย กดเข้าไปเลยครับ เพื่อนๆกดเข้าไปมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับ เป็นตัวสีฟ้าๆนี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เพื่อนๆก็เข้าใช้งานได้เลยนะครับ แล้วผมจะมาบอกวิธีการสมัครแล้วเข้าใช้งานนะครับผม ขอคลิปนี้ให้ถึง100ไลค์นะครับผม ถ้าถึง100ไลค์ผมจะออกมาสอนวิธีการใช้งานมันนะครับ ว่าใช้งานอย่างไร โกงเพชรโกงอะไรอย่างไรนะครับผม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับผม ค่อย